พาคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เข้าช่วยเหลือคุณตาเต็นท์แดงวัย แปดสิบหก ปี ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ หลังจากที่หนีน้ำท่วมปีนไปอยู่บนหลังคาเต็นท์ข้ามคืน ล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะ
วนมาเดี๋ยวโดดเกาะ ถอยหลังมาถอยหลังมา
ค่ะนี่ก็เป็นภาพนาทีชีวิตนะคะ ที่นายกสิดิตธีรประทีปแชมป์โลกเจตสกีค่ะ ร่วมกับทีมกันจอมพลัง เข้าไปช่วยเหลือคุณตาวัย แปดสิบหก ปี ที่หนีน้ำท่วมขึ้นไปอยู่บนหลังคาเต็นท์แดง นานเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง ที่บริเวณตลาดไม้ลุงขน อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมครับโดยคุณตาอยู่บริเวณบนเต็นท์แดงแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานครับมีหลายหน่วยงานพยายามเข้าไปช่วยเหลือแต่ไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรงเข้าไปได้จนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ก็สามารถช่วยเหลือคุณตามาได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะก็
เราเห็นคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานหัวค่ำแล้วคุณผู้ชมเราก็ลุ้นตามตลอดเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ อืม
จนถึงเช้านี้